เอาไปทิ้งดีกว่า
โอ้ยลืมน้ำ
โอ๊ยกระดาษใครใช้แล้วนี่หว่าไปทิ้งดีกว่า ขณะนี้ถึงเวลาเก็บขยะแล้วให้เพื่อนๆทุกคนไปเก็บขยะด้วยค่ะ ไม่มันไม่ดังนี่โอชิไปเอาถ่านให้ฉันหน่อย
โอเค
เอาถ่านนี้ไปทิ้งโอชิเอาถ่านมาเร็วๆ
เร็วๆเขาจะเข้าแถวแล้ว เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ทำไมเราคุณพวกเราทำอะไรผิด ก็นี่ไง พวกเธอเอาขยะทั้งหมดมาทิ้งรวมกันแบบนี้จะทำให้ขยะมีปริมาณมาก เพราะทับถมกันนานๆน่ะ ขยะจะเน่าเสียกลิ่นก็เหม็น ดินก็เสื่อม อากาศร้อน เนี่ยยืนคุยแป๊บเดียวเนี่ย เหงื่อท่วมตัวหมดแล้ว
กำลังจะบอกว่าเราต้องแยกขยะใช่ไหม
ใช่แล้ว เราต้องแยกขยะ
แล้วเราต้องแยกขยะกันยังไงเหรอ
อ๋อ ฉันรู้ การแยกขยะคือแยกจากหนึ่งถังเป็นสองถังใช่ไหม
เออไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวจะบอกให้เข้าใจง่ายๆ จากขยะที่เราเจอในโรงเรียนของเราอ่ะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ใบไม้ สอง เศษอาหาร สาม ถุงขนม สี่ ขวดน้ำ ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ จากที่เราเอามาทิ้งรวมกันอ่ะ เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ใบไม้ เอามาทำปุ๋ยหมัก ใส่ในแปลงผักให้งอกงาม ขวดน้ำเก็บสะสมขายได้ตังค์ กระดาษก็เหมือนกัน เก็บสะสมขายได้ตังค์ ถ่านไฟฉายขยะอันตรายใส่ถังสีแดง
รับซื้อของเก่าค่ะ รับซื้อของเก่าค่ะ
นี่จ้าทางนี้มาเร็วมาเร็ว
ไหนมีอะไรมาขาย
มีขวดพลาสติกกับกระดาษจ้า
ไหนเอามาชั่งสิ โอ้หนักสองโลเอาไปยี่สิบบาท รับซื้อของเก่าค่ะรับซื้อของเก่าค่ะ
อันนี้แถมสายยางเก่าๆ เอามาทำเป็นห่วงไว้บริหารร่างกาย
ซื้อมาทำเป็นฮูลาฮูป
ลูกบอลเก่าๆ เอายางล้อรถมาใส่ทำเป็น medicine ball ออกกำลังกาย
นี่คือจานเบรกของรถมอเตอร์ไซค์เอามาทำเป็นที่นั่ง
ล้อรถสามารถนำมาเป็นของเล่นได้
โอ้แค่แยกขยะแค่นี้สามารถทำประโยชน์ได้มากมายขนาดนี้เลยเหรอ
และการคัดแยกขยะทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธี ช่วยลดการปนเปื้อนกับดินที่ส่งผลต่อระบบสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ต่อไปนี้พวกเราจะแยกขยะก่อนทิ้ง เย้